ไอ้พวกนี้มันต้องเจอกับดักมรณะเป็ด10 ชั้น ไอ้พวกไม่มีความอดทนพวกเนี้ยเจออย่างเงี้ยไปดูซิมันจะหัวร้อนหรือเปล่า
กราบสวัสดีวันนี้ค่ะ ozrealman ทุกคนค่ะ แม่ ปกติทุกวันนี้ที่บ้านอ่ะใครเป็นคนทำความสะอาดบ้าน
ก็น้าออนไงและก็แม่ด้วย
ดังนั้นหน้าที่เก็บของจะไม่ใช่แม่กับน้าออนอีกต่อไป
เออ
ดังนั้นวันนี้เราจะใช้ให้พวกลูกๆเนี่ยให้ทีม ozrealman เนี่ยมาเก็บของแต่แม่ต้องเป็นคนอารมณ์เสียนะว่าแบบเล่นอะไรเราไม่เก็บ นี่คือเป็ดที่คุณจะเก็บไม่หมดสักที คุณจะเก็บเท่าไหร่มันก็ยังจะเหลืออยู่ เดี๋ยววันนี้มาดูว่าทีม ozrealman เนี่ยจะมีใครหัวร้อนหรือเปล่า ถ้าสมมติว่ามันเก็บปุ๊บแล้วเดินไปแล้วแม่ยังเดินมาปุ๊บเห็นเหลืองๆอยู่ เห็นสีเหลืองๆอยู่
ขึ้นเลย
แม่ขึ้นเลยกูบอกให้มึงเก็บแค่นี้มึงยังเก็บไม่หมดอ่ะพอมันมาเก็บแล้วยังไม่หมดขึ้นอีกขึ้นอีกเราขึ้นสุดเพดานวันนี้เราสุดเพดานเราอย่าลง เราเฟี้ยงไม้กวาดได้เราเฟี้ยงเลยไม้กวาด
เออ
โอเค ตามนั้นเริ่ม
5 minutes later.
อ้าว ทำไมเล่นงานไม่เก็บอีกแล้วเนี่ย เฮ้ย ทำไมเล่นไม่เก็บกันมาเก็บเลย พูดทางแม่งเงียบกันเฉยเลยเนี่ย
อะไร
ใครออกมาเล่น
เด็กๆละมั้งนั่งดูการ์ตูนเนี่ยกำลังนั่งดูการ์ตูนทำไมอยู่
เล่นนะไม่เก็บ มึงเก็บเลย เก็บ เฮ้ยจะไปไหนมาเก็บ
ไม่ได้เล่น
ไอ้เหี้ยเนี่ยมึงเนี่ย มาช่วยกันนั่งที่งานอ่ะ หายแม่ง
เด็กๆมันเล่นน่ะ
เก็บได้มันก็ต้องเก็บเป็นผู้ใหญ่เห็นก็แม่งจะตำตาตายเนี่ยช่วยเก็บเลยวันวันนึงเนี่ย วันวันกูถือแต่ไม้กวาดไอ้ที่ขนนี่แหละ
เหี้ยอะไร
เก็บดิเก็บให้มันไวๆหน่อยนั่งพิจารณาเหมือนเด็ก
เหี้ยอะไรนะแม่เหี้ยอะไรนะแม่แม่อะไรเนี่ย จะเก็บอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ยอ่ะ
เร็วๆ
Hey yo, what the fuck?
แล้ว
มึงยังไม่หมดอีกเหรอ
เก็บทีละชิ้นทำไม
ก็พยายามเก็บอยู่เนี่ยหลายๆอันเนี่ย ไป มึงหมดแล้วเนี่ย
แล้วเมื่อไหร่จะหมด
หมดแล้ว ใครมันเอามาเล่นวะเนี่ย
ทำงานเนี่ยแม่งไม่มีไม่เหมือนเที่ยวเลยพวกมึง เอาไปเก็บ
ใครมาเล่นวะ เยอะจริงๆ เก็บไปแล้ว
มันแตะแล้วเก็บตรงไหนหกตรงนู้นนะ
อารมณ์ดียัง
กูไม่มีดีกับใครหรอก
อ้าวเป็นไรอีกอะ
กูบวกได้หมดละ
จะลงเสียมาทำไม
มันหงุดหงิดเว้ย โอ้
ครับ
เก็บอันนี้เนี่ยให้แม่หน่อยลูกเนี่ย
อะไร
โอ้โหเหนื่อยแล้วเนี่ยเก็บหน่อยลูกเก็บหน่อย ใครมึงวะ โอ้ ยังไม่หมดลูกเนี่ยยังไม่หมด
อ้าว มันมีกี่ตัวเนี่ย
เอาก็ดูดิลูกเอากี่อันนะก็ไม่รู้ใครเอามาเล่น
อ้าว อ้าว
ได้แต่คิดแล้วก็สงสัย
อ้าว เด็กมาเล่นของเล่นหัวอะไรวะเนี่ยมาเล่นของเล่นหัวอะไรวะเนี่ย
จาหยาบคายจริงๆนะไทย เล่ต่อหน้าแม่มันจะพูดจาเลย
ทำไมไม่หมดนาทีอ่ะทำไมไม่หมดนาทีอ่ะ
เอ้า
โอเค เนี่ยซื้อใครซื้อมาเล่น
มันหมดที่ไหนเนี่ยเห็นไหม
อันนี้มันถั่วไม่ใช่หรอ
เนี่ย ไม่ถั่วละถั่วหาอะไรละสีเหลือง แกไม่หมดแล้วมือหยิบดูดิ
เนี่ยนะเล่นอะไรได้เนี่ยของเล่นคันเนี้ย
ก็ไม่รู้มันเนี่ยใครเอามาล่ะ
เหี้ยทำเพื่ออะไร
เก็บกระจายอย่างนี้ทำไมล่ะ
อ้าว
ทำไมไม่รวมกัน
เอามันรวมยังไงอ่ะ
ทำไมโง่ทำไมโง่
มันปื้อ
เรียนก็สูงนะ
เป็นไรแม่
เป็นคนนี่แหละ
ไม่มีใครให้ด่าเราเนี่ย
ไอ้ห่านี่ต้องให้ด่า
อ้าวพี่น้อง พี่น้อง ช่วยกันเก็บของหน่อยสิ มันเยอะอะ
เดี๋ยววะ
เก็บอันนั้นของเด็กแล้วโยฝากชาร์จแบตมอเตอร์ไซค์ให้มันหน่อยมันชอบทำไหมเนี่ยทำหาย
เอ้ย ผมก็ต้มไม่ค่อยได้
เก็บยังไม่หมดเลยนะพี่
หืม
นู่นนะเป็ดนะเอาเป็ดมาเก็บดูสิ ไม่เก็บเป็ดหรอ ยังไม่หมดพี่
เก็บหมดแล้วไง
นู่นหันไปดูสินะ
เอ้าเหี้ย
ตลกเหรอ
ต้องทำไมอ่ะ นี่ไงเก็บมาแล้ว
หันไปดูดินะตลกเหรอ
นี่นะ
อ้าว
นี่นะ มาแล้วนะ
เป็นคนตลกเนาะ มึงหันไปดูดิ มึงเก็บดีๆดิ
Hello, motherfucker.
โอ้ยเหี้ยโอ้ยเหี้ย
มึงเก็บไว้ดีๆดิ
มาไหนแน่เนี่ย ไอ้สัตว์
มึงเก็บไว้มึงหมด
ไอ้เหี้ยใครวิ่งมาวางวะเนี่ย ไอ้ใหญ่เกิน
พี่หน่อง ไม่เล่นนะไม่เล่น
กูไม่เล่นกูเก็บมาแล้ว
ไม่เล่นกูไม่เล่นไปเก็บให้เรียบร้อยเร็วๆกูไม่ได้ว่างเล่นกับมึงทั้งวัน
แม่ง กูก็ปวดหลัง เกลียดต้มนี่กูเก็บมาแล้ว
มึงเก็บไม่หมด
กูเพิ่งเก็บมานี่
มึงหันไปดู มึงเอากระมังไปเก็บมันให้เรียบร้อยเดี๋ยวแม่มาแม่ด่ากูไป
จบ หมดถังแล้ว
มันไม่จบ มันจบไง มันจบไหมอ่ะมันก็ไม่จบไงเก็บดีๆเก็บให้มันเรียบร้อย เออ
มีไหน ไหน โอเค
มันก็ยังอยู่ มันอยู่ มันอยู่เราเห็นไหม มึงเก็บดีๆพี่หน่องเอาดีๆอะเร็วมามาดูหมดแล้วเนี่ยหมดแล้วเก็บดีๆดิ
ไอ้เหี้ย
ของเล่นเด็ก
ไอ้สัตว์หลังเลยกูปวดหมดแล้วไอ้เหี้ย
เออ
แล้ว
หันไปคุยกับมันก่อน
โอ้ ไอ้เหี้ย
มึงหันไป มึงอย่าลุกนะ เร็ว
พ่อมึง นี่ใช่ปะเนี่ย เป็ดหรือติ่งแตก เหี้ยมันเล็กเงี้ย
แล้วหนูฝากประกอบด้วยนะหนูจะไปทำงานข้างนอกแล้ว หนูฝากประกอบเข้าร่างมันด้วยนะ
ประกอบ
ใช่หมุนเอา เก็บของข้างนอก
หมุนด้วย
ใช่
เอ้า เหี้ย
3 hours later.
เดินไปเก็บอีกแล้วลูกโอ้ย โอเคไม่อยู่ แม่งไม่อยู่สักตัวเฮียนิสัยเสียมันพ่อมันจริงๆเฮียไม่ได้กูสักอย่างแม่ง ได้แต่พ่อมันมาล้วนๆเฮียพ่อมีใครวะ
พ่อมึงไอ้สัตว์
นี่อะไรอีกเนี่ย เป็ดเฮียอะไรวะเนี่ย เฮ้ย โยเจ๊ เฮ้ยไปไหนหมดวะ เป็ดอะไรของมันเนี่ยสองชั้นสามชั้นไม่หมด เฮ้ย เป็ดเฮียอะไรของมันวะ โอ้โห สัตว์ ชาตินี้มันจะหมดไหมเนี่ย
โอ้ยสัตว์เอ้ย
ยังอีก ยังอีก โอ้โห มึงขยันทำจริงๆไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ นี่เป็ดถึงขี้ตาเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวมันก็หายหมด เฮ้ย ลูกไอ้เหี้ย เหี้ยทั้งพ่อจริงๆเก็บยังไงวะเนี่ยให้มันไม่หายเนี่ย มึงใช่ไหมมึงซื้อของมาเงี้ย
ต่อประกอบให้หน่อย
กรอบพ่อกรอบพ่อมึงสิแค่เก็บก็เป็นครึ่งชั่วโมงแล้วเนี่ย
ไม่เยอะหรอกไม่ใช่ดิประกอบจนกว่ามันหาย
ประกอบเหี้ยเลยเป็ดเป็นร้อยตัวไม่รู้ประกอบยังไง
ก็หมุนหมุนไง หมุนหมุน
แล้วตัวไหนเล็กสุดไอ้สัส
นี่แหละอาการหัวร้อน
เหี้ย ตีนสรรหาของเล่น โอ้โห เป็ด เย็ดเป็ด
อ่ะนัดสาวเสร็จยัง
ชนะ
ไอ้สัตว์นัดทุกที่
ไม่ได้
เรื่องนะอย่าไปนี่นะ
ไอ้กลุ่มนัดแต่ผมเห็นนะพี่อยู่ทุกกลุ่มเลย
พี่เองพี่เป็นประธานกลุ่ม
ไอ้นี่อยู่นี่
แอดมิน
ไอ้นี่ชายเดียวสัญญา
ชาย
เดียวสัญญาเหี้ย
นี่รอสำลักรอสำลัก
บอกว่าแช่อยู่นี้นะ
วางกับดัก
สายเป็ดเฮียเนี่ย
นี่ดูกันว่าคนขี้เหล้าจะมีความอดทนขนาดไหน
ดึกๆเห็นเขาออน ดึงเขาเข้าห้องได้นะครับเทพยิ้ม
ห้องอะไรวะ
ผมใช้อวตาร
หน้าการ์ตูน
เทพยิ้มพร้อมไป
นี่แอบมาฟังเนี่ยนะ
เฮ้ย
แอบมาเก็บผัก
นัดที่ขายนักหมา
มีดคมด้วย
แซวเล่นแซวเล่น
แล้ว
จริงพี่
อยู่จริงอยู่จริง
จะยืนจริงเหรอ
จะยุด
น่าจะสัมภาษณ์
เราแวกใกล้เคียง
ใกล้เคียง
5 minutes later.
อยู่เยอะ
ที่ร้านไปหากำจอกมาดิ
อยู่ไหนอะ
ตู้ไหน
ตู้ไหนวะตู้เย็นเหรอ
เย่เอาเป็ดลงหน่อยเมื่อกี้ผมเอาเป็ดไปวาง
อ๋อเอาแก้วมาดิ อ้าวแล้วจะเอาเป็ดลงวางไว้ทำไมวะเนี่ย
โอ้ยคือหลายอันแท้จะได้กินบ่มื้อนี้ เฮ้ย โอ้ยบอกกูดิ โอ้ยยังมาทันเบิดอยู่ดิโอ้ย นี่ยังไม่อีก โอ้ย โอ้โหเหี้ยเลยกูจะบ้ากูดิ
หายไปดิ
เฮ้ย เหี้ยเว้ย ไปเอาเพชรมาว่างไปกระดอกกันเนี่ย
ไอเป็นแค่คนขี้เหล้าสิเว้าอีหยังก็บอกคือ
คนที่อยากเล่าเป็นอย่างนี้จริงพี่
ไปเอาเพชรมาว่างนี่ อะไร
เป็ด หายหมดแล้ว
ก็นี่ไงเป็ดเนี่ยเอา
หนูมี10 ชิ้นหาให้เจอเลยนะไม่ต้องกินแล้วเราหาเป็ดหนูให้เจอเลยถ้าไม่ครบ10
ก็นี่ไง
ไม่ครบ1 เนี่ย 2 เนี่ย 3 4 5 6 7หายไป3 ชิ้นไม่ต้องกิน หาให้เจอ หาให้เจอเลยนะ
ภาระกูอีกแล้ว ใจชิแตกพวกเราดิเอาดิอันนึงเอา นี่เอา
หายอีกชิ้นหนึ่ง
อะไรหายวะ
ตัวจ้อยอะเม็ดแตกอะเม็ดแตกกูหายอะ
โอ้ย
นี่คอยเจอแล้วคอยเจอแล้วน่ะ เห็นบ่
โอ้เห็นแล้วกูได้กินแล้ว กูได้กินแล้วมาเอาเรากูมา
ไหน
นี่
เอาเม็ดหนูมาก่อน
เอาไป
เป็ดคาเยล
เป็ดหนู 7 8 9 10
เอาเรามา
หมดแล้ว
หมดแล้ว
เอาบักภาคนี่แม่
เบิดแล้ว
หมดแล้ว
อดแดกสิมึง
ดูดีไปไหนเราไปเอามาน้อง
ไม่มีกินมาแล้ว
ไปเอามา เอาเร็ว
เอาแดกแดกเอา
เร็ว
แดก
เฮ้ยคนข้างเลยคนข้าง
แมน
นี่
น้ำสี
นี่ละ
ดกเลย
ดกเลยขวด
ดกเลย
มันน้ำเปล่า
ดกเลย
กินน้ำแข่งผมด้วยไหม
ดก กาเปล่า
กาเปล่ากินน้ำแข่งกัน
ดกเลย
มามา หนึ่งสองไป
ยิ้ม โอ้โห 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 ตามเอาน้ำเปล่านี่ ยิ้มน้ำเปล่ามาแล้วโอ้โหแดกดาวลอยป้อนป้อนยิ้มป้อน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 
ให้น้ำให้น้ำวนน้ำวน
ไอ้เหี้ย
เคยเห็นเปล่าน้ำเข้าหน้าผากออกปากเลยเห็นเปล่า
กูไม่ให้ไก่ตีพักผ้า เห็นแล้วกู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 เห็นแล้ว
เฮ้ยรังเกียจเพื่อนอ่ะที่เมื่อกี้ยิ้มพ่นเลยยืนให้พ่นอ่ะเฮ้ยรังเกียจเพื่อนเหรอ
รังเกียจรังเกียจ
โอ๊ยกูเดี๋ยวกูไปซื้อเหล้ากินเองเลยสนะกูกินแล้ว กินเหล้าบานมึงนี่โอ้โหยุ่งยาก
ลำบนแค่เนาะ
มา ไปหลอกแดกคนแก่
จะแดกให้เกลี้ยงเชียว
พ่อ เขามีตังค์มาให้ถ้าพ่อทำได้
ดีดีไป
หยิบเป็ดอันนี้ขึ้นให้ได้ภายใน3 วินาที
งง
ป๋าลูกชายให้1,000นะ
แค่หยิบเป็ด
ใช่
ให้หมด
ภายใน3 วิ
ภายใน
หยิบเป็ด3 วิได้เลย
หยิบปีดหยิบปีด
หยิบ
ปี เป็ด
หยิบมีดอะไรวะ
ตายแล้ว
แสดงว่าเมื่อกี้ดูอะไรอยู่
ดู
ปีแน่นอน
หยิบปีนะ หยิบปี
คนแก่มันก็เสียงเสือมันก็สั่นหมด
ไม่ใช่ครับ
วันพระวันเจ้าไม่เว้นกันเลย
ตรงนี้ไหม
ใช่มันคือยังไงนะ
พ่อหยิบขึ้นมา ให้หมดภายใน3 วิ
ใช่
ถ้าทำได้ พ่อจะได้ 1,000 บาท
1,000 บาทถ้าทำไม่ได้พ่อต้องจ่ายคืน 1,000 บาท
หยิบเป็ดแค่นี้นะ
ใช่ พ่อคิดว่าพ่อทำได้ปะล่ะ
ทำได้ไหมล่ะ
ภายใน3 วินะถ้าทำไม่ได้
ไม่ได้เสีย
ถ้าทำไม่ได้เสียนะ
ใช่
เสียอะไร
เสียชีวิต
1,000
โอ้ย บ้าบอเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
พร้อมยังอ่ะพร้อมยัง
นี่ไงเดี๋ยวจับเวลาให้เลย
เดี๋ยวก่อนดิ1,000พ่อต้องเสียให้พวกเยียวนะถ้าพ่อหยิบไม่ได้โอเคป่ะโอเคป่ะ
มันเป็นอะไร
โอเคป่ะ
แค่เป็ดแค่เนี้ย
ก็นั่นแหละพ่อโอเคไหม
กดเองเลยเดี๋ยวหาว่าโกงเวลา
ยกขึ้นมาเลยอ่ะได้1,000แต่ถ้ายกมาขึ้นมาไม่ได้
พ่อให้พวกเยียว1,000
ใช่ใช่
โอเคไหม
คือยกขึ้นให้หมดอ่ะ ยกขึ้นให้หมดจากพื้นอ่ะ
เดี๋ยวพูดว่าไงนะยกให้หมด
ลองดู
ยกให้หมดไง
ไม่ได้
ก็มันมีแค่นี้ก็ยกให้หมดไง
3 2ไป
เอาแล้วเอาแล้ว
5 วิแล้วเนี่ย
กี่วินะมันจะ10 วิแล้วเนี่ยเอาแล้ว 11 12 13
ไม่หมดเลย
ยังหยิบเป็ดนี่กี่วิเนี่ยหยิบให้หมดหยิบ อีกอันนี้นี่เวลาเดิน
โอ้ยขยันอะไรขนาดนี้โอ้ โอ้ไอ้เหี้ย
หมดแล้วหมดแล้ว
เดี๋ยวมันหยิบไม่ขึ้น
ดูเวลา
แพ้
ให้กล้องดูเวลา
47 วินาที
หมดความหวังนั่งน้ำตาริน
ถ้าทำได้พ่อไป1,000ถ้าพ่อทำไม่ได้พ่อจ่ายไป500โอเคนะจับมือแล้วนะ
ติดก่อน
เฮ้ยพ่อลูกผู้ชายดิ
เอ้าก็จ่ายอ่ะ
ก็จ่ายเลยไง
ไปเอาตังค์มา
ใช่
มึงกลัวกูไม่ได้ไงกลัวมึงกลัวกูไม่ได้ไง
ใช่กลัวไม่ได้ดิแหละ
กลัวไม่ได้กลัวไม่ได้
มึงโกงกูเนี่ย
โกงที่ไหน
เอาไว้ให้เอาไว้ให้
หรือว่าจะให้หักเงินเดือน
ไม่เกี่ยวแซ่
อ๋อโอเครู้เรื่อง
500ไม่เอาก็ได้
อะไร
หยิบน้ำแข็งขึ้นมาพอ
ตีหัว
นี่
กูว่าเอา
ไอ้เหี้ย ไป
งานอย่างเงี้ยมา
พี่บลานน้ำแข็ง
ทุบมากเลย